ชัดจริงออก
มาแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูเที่ยวนี้ทีเริ่มประเภทของครับก่อนยังไงสิงห์ตะวันนาวารับผิดชอบลูกน้ำสีแดงเขาจะแม่คำไหลรับผิดชอบลูกน้ำสีเงินผูกกี่สูสีเปลี่ยนนี้ขึ้นมาแบบด้านละมันดาเลยทีเดียวว่ายังไงว่ายังไงต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างจับต่างเปิดพายงานมือสู้กันมาแบบระยิบตาแบบระเบิดเถิดถึงมืดฟ้าโมเนโอ้ยคุณตลกกบแม่น้ำสิงห์ตะวันนาวาสิงห์ตะวันนาวากับเจ้าแม่คำไหลใครจะอยู่ใครจะไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละว่าจะคู่ตัดอกหักมาไม่ได้สามารถเข้าสิงในเรื่องเพศก่อได้มาดูที่ว่าความเก็บกดนั้นจะขนาดไหนส่วนเจ้าแม่คำไหลบอกว่ารอนานแล้วตอนนี้ออกเริ่มสตาร์ทมาตามได้ไหมด้วยหรือว่าจะไปสิงห์ตะวันแล้วตามตีตามตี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 ตามเบียดตามตีตามขยี้มาจะทันหรือ
เอาละเดี๋ยวจะที่ทันไม่ทันไม่ถูกครับตอนนี้ผูกกี่สูสีหัวกลางใจมือผมด้วยตาเปล่าไม่มีใครได้เปรียบเทียบเปรียบเจ้าแม่คำไหลก็ไม่ได้เสียเปรียบสิงห์ตะวันสิงห์ตะวันก็ไม่ยอมคู่ขี้สูสีใส่กันมาแบบระเบิดถึงเอาละครับว่ายังไงว่ายังไงเจ้าแม่คำไหลจะเปลี่ยนนี้กี่แทงใส่เกียร์หนึ่งสามเกียร์สองใส่เกียร์ห้านาวาแห่งนี้จะเป็นของสิงห์ตะวันได้หรือไม่ได้
เดี๋ยวไม่ได้ก็เลยครับหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายครับเริ่มจับตาดูครับผู้กี่สูสีดูนี่มาดูหัวใต้สูสีมาดูบอกกับดูความน้ำแต่กระจายผู้เขามาโดนสิ่งที่ไปกับชีวิตตอนนี้ได้เปรียบคำไหลเปรียบริบนาวายตามตีตามตีตามพี่ตามตีตามตีตามติดขนาดนี้กำลังจะเข้าเส้นชัยเว้ย
เอาละครับสิงห์ตะวันจะยอมเจ้าแม่เขาเลยเปลี่ยนนี้กี่แสงสิงห์ตะวันสิงห์ตะวันสิงห์ตะวันถูกสิงห์ตะวันโอ้โหกี่สูสีกับคำไหลกลับมาคนต่อให้เรือไหลลึกลึกลึกไหลลึกลึกไหลลึกลึกสุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย
เรือบ้านคอยเรือบ้านคอยผลการแข่งขัน รอบชิงชนะเลิศคู่ที่สิบแปด ระหว่างสิงห์ตะวันนาวาล่องน้ำแดงกับเจ้าแม่คำไหล ผลการแข่งขันผู้ชนะเจ้าแม่คำไหล
มาแล้วจ้า เอาละท่านผู้ชมมาดูเที่ยวนี้ว่าอย่างไรครับเจ้าแม่ครับแล้วจะเปลี่ยนนี้กี่แสงให้ สิงห์ตะวันนั้นอยู่ได้หรือไม่ว่าอย่างไรโอ้โห ตลกโคแม่น้ำมาแต่ระเบิดเถิดเลยทีเดียวใครจะจบใครจะไปใครจะโบกใครจับไม่มีใครยอมใครตอนนี้ร่มนายระชาก็กลับมากลับมาอีกครับจากร่มนายระชากลับมาอีกครับตอนนี้ผู้บรรยายก้มหน้าก้มตาเปิดพายหงายมือสั่งเจ้าแม่ของไหนลูกน้ำแดงลูกน้ำแดงสิงห์ตะวันลูกน้ำเงินใครจะจบใครจะไปหลังจากเจ้าแม่ของไหนจากลูกน้ำเงินกลับมาอยู่ลูกแดงเอาเลยครับท่านผู้ชมว่าอย่างไงว่าอย่างไงคู่กี้สูสีเปลี่ยนอีกกันมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างเราต่างคนต่างสับไม่มีใครยอมใครขอประกาศให้รู้ว่าตอนนี้สนามแบบนี้พายุไม่ใช่จ่ามีไม่ใช่จ่ามีแต่ตอนนี้จ่ายุเจ้าแม่คำไหลกับสิงห์ตะวันหายไปแล้วสิงห์ตะวันอยู่รูน้ำสีเงินเจ้าแม่คำไหลจะเปลี่ยนนี้นี่แสงออกมาได้หรือไม่ได้ครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับมาดูมาดูกันว่าเอายังไงเอายังไงคู่ขี้สูสีเบียดตียิงกันมาเอาแม่คำไหลก็ไม่ยอมแม่คำไหลก็ไม่ยอมสิงห์ตะวันก็ไม่ยอมเอาแล้วจะเกิดหรือไม่เกิดเอาแล้วครับจะเป็นหนังมดนั้นหรือหนังมดดาวเอายังไงสิงห์ตะวันลูกน้ำเงินเจ้าแม่คำไหลลูกแดงคู่ตีสูสีมองด้วยตาเปล่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำต่างคนต่างทำไม่มีใครเอาเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยและสุดท้ายก็ปล่อยให้เรือไหลลึกๆลึกๆสุดท้ายก็หัวเข้าเส้นชัย